สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการอ่านวันเดือนปีแบบไทย นักเรียนลองสังเกตตัวเลขไทยนะครับ เลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 การอ่านตัวเลขไทย 1 ถึง 9 ในอดีต 1 อ่านว่าเอก 2 อ่านว่าโท 3 อ่านว่าตรี 4 อ่านว่าจัตวา 5 อ่านว่าเบญจะ 6 อ่านว่าฉอหรือฉะ 7 อ่านว่าสัตตะ สัต สัตตะ 8 อ่านว่าอัด 9 อ่านว่านก การใช้ตัวเลขไทยในวันที่ วันที่ 1 วันอาทิตย์ วันที่ 2 วันจันทร์ วันที่ 3 วันอังคาร วันที่ 4 วันพุธ วันที่ 5 วันพฤหัสบดี วันที่ 6 วันศุกร์ และวันที่ 7 วันเสาร์ การนับเดือนแบบสากล เดือนที่ 1 มกราคม เดือนที่ 2 กุมภาพันธ์ เดือนที่ 3 มีนาคม เดือนที่ 4 เมษายน เดือนที่ 5 พฤษภาคม เดือนที่ 6 มิถุนายน เดือนที่ 7 กรกฎาคม เดือนที่ 8 สิงหาคม เดือนที่ 9 กันยายน เดือนที่ 10 ตุลาคม เดือนที่ 11 พฤศจิกายน เดือนที่ 12 ธันวาคม การนับเดือนแบบไทย 1 เดือนอ้าย เริ่มตั้งแต่ธันวาคม 2 เดือนยี่ มกราคม 3 เดือน 3 กุมภาพันธ์ 4 เดือน 4 มีนาคม 5 เดือน 5 เมษายน 6 เดือน 6 พฤษภาคม 7 เดือน 7 มิถุนายน 8 เดือน 8 กรกฎาคม 9 เดือน 9 สิงหาคม 10 เดือน 10 กันยายน 11 เดือน 11 ตุลาคม 12 เดือน 12 พฤศจิกายน นักเรียนฝึกทบทวนนะครับ 1 เรียกว่า 2 เรียกว่า 3 เรียกว่า เดือนยี่คือเดือนอะไร ฝึกทบทวนย้ำๆซ้ำๆทุกวันนะครับ